다 되 었
ไปช้อปปิ้งเหรอคะ
고 난 삶에 대해 아직도 잘 모르기에 너에게 해줄 말이 없지만 네가 좀 더 행복해지기를 원하는 마음에 내 가슴 속을 뒤져 할 말을 찾지. 공부해라. 아니야, 그건 너무 교과서야. 성실해라. 나도 그러지 못했잖아. 사랑해라. 아니야, 그건 너무 어려워. 너의 삶을 살아라.
9 วันหลังย้ายเราคาดหวังผลฮอร์โมนเบต้า HCG ที่ผลิตจากรกนะครับ ถ้าไม่มีการฝังตัวรกมันก็จะไม่ผลิตตัวฮอร์โมนนี้
มือสั่น
จุ่มมาแล้วเหรอ จุ่มไปยัง
ชมไปแล้ว
ชุ่มชุ่มเอาชุ่มชุ่ม มายัง
มันเสียหรือเปล่าวะ เฮ้ยขึ้นขีดเดียวอ่ะ
หืม
ขึ้นขีดเดียว
เดี๋ยวจางๆเดี๋ยวก็มา
เจอกันเดือน4
<laughs> แล้วมันจะนั่นเลยเหรอ
ใช่
ฮะ
มันเป็นรูขุ่นเลยแต่นี่คือไม่ขึ้นอะไรเลย
ไหนโชว์ดิ
ไม่ขึ้นอะไร
ไหนดิ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เสียใจอ่ะ
ไหนอะ
ตอนแรกคิดว่าไม่เสียใจแต่มีความรู้สึกว่าถ้าเราตั้งใจทำแล้วมันไม่มา มันก็คงเสียใจอ่ะ
เราคิดว่าจะมาหรือไม่มา
ผมตอบไม่ถูกแต่ถ้ามันไม่มาผมก็เสียใจ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับหมอ ตกลงว่า
ตั้งครรภ์นะครับเนาะโอเคด้วยระดับฮอร์โมนถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเนาะ ก็ยินดีด้วยนะครับเนาะ
ลูกมาแล้ว
พูดดังๆเลยพูดดังๆเลย
ลูกมาแล้ว
เลยมาโชว์น้องๆเลยโชว์น้อง
จะรู้เรื่องไหมล่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย สุดยอดยินดีด้วยครับ
เด็กวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังทำเด็กหลอดแก้วอยู่เลย อันนี้กระเทาะออกมาจากไข่แล้วพี่บุ๊ก ลูกมาอยู่กับแม่นะ แต่ไปเนี่ย ขอให้เขาแบบแตกเซลล์เป็น2 2เป็น4 4เป็น6 6เป็น8แล้วก็เป็น200กว่าเซลล์ เป็นถึง300เซลล์ไปสู่ระยะบาส
ทั้งหมด
ขอให้เป็นเด็กฉลาดทั้งหมด นะจ๊ะลูกแม่จะตรวจโครโมโซมหนู
มาแล้ว
มองเห็นว่า เฮียมันไม่จริงจังนะ
ฮะ
ยังเดี๋ยวพรุ่งนี้ตรวจอีกมี3 อัน เดี๋ยวตรวจทุกวันเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตรวจตอนเช้าเฮียมันขึ้นจางๆอยู่นะเว้ย พรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวจะเอาฉี่เช้า
เป็นไงครับตอนนี้ครับ รู้สึกยังไงครับ
ต้องพกถุงนะคะ ต้องพกถุงเพื่อความปลอดภัย
อันนี้ไม่ได้เมาใช่ไหมครับ
ต้องพกค่ะ
ต้องพกตลอดเวลานะครับ
ไม่งั้นจะเดือดร้อนรถค่ะ
ยืดอกพกเลยฮะ ถุงยาง
ถุงกอบแก้ว
เราจะรู้ว่าลูกโตขนาดไหนแต่ว่าพุงแม่โคตรใหญ่เลย
นี่คือมดลูกก่อนนะครับมดลูกก่อนมดลูกก่อน ดำๆเรียกว่าถุงการตั้งครรภ์กลมๆเรียกว่าถุงไข่แดงใช่ไหมครับ
โอ้ชัดเจนมาก
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าการตั้งครรภ์ในมดลูกการตั้งครรภ์แล้วตำแหน่งอันนี้ปากมดลูกอยู่นี่ครับ ปากมดลูกอยู่นี่แล้วเข้ามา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  แล้วก็ถึงถุงการตั้งครรภ์
ที่ตำแหน่งที่คุณหมอบอกเลยนี่คะ
นี่คือปาก
เขาไม่ได้เคลื่อนไปไหนเลยคุณหมอ
ก็อยู่ตำแหน่งที่สูงก็คือยอดมดลูกเลยเห็นไหมครับยาว
คือไม่ขยับเลยอะดีจัง
ก็อยู่ในตำแหน่งที่โอเค
난 잠시 눈을 붙인 줄만 알았는데 벌써 늙어 넌 항상 어린 아이일 줄만 알았는데 벌써 어른이 다 되었고 난 삶에 대해 아직도 원하는 마음에 내 가슴속을 뒤져 할 말을 찾지. 공부해라. 아니야, 그건 너무 교과서야. 성실해.